มาครับอยู่กับผม MSK กับ deck ทำลายนะ deck ทำลายที่เป็น deck ทำลายเฉยๆเลยแล้วผมเล่นขึ้นมาที่ Gold Tier นะครับกำลังจะได้ตั๋ว Infinity Ticket ละ เดี๋ยวอีกสอง win เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกันสดๆเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะได้ไม่ได้ยังไงกับ deck ทำลาย deck นี้นะ deck list ทางซ้ายมือด้านบนนะครับเป็น deck ทำลายที่มีการ์ด pool สี่แค่เพียงใบเดียวคือ No นะ ราคาถูกมากแต่ว่าโคตรทรงพลังในโหมด Conquest เพราะว่ามันไม่มีใครใส่คอสโมไม่มีใครใส่ ไม่มีใครใส่ตัวอย่างอาร์เมอร์มานะครับเราจะแพ้ทางแค่การ์ดใบเดียวคือชางชีซึ่งมันก็พอมีวิธีในการรับมือได้แหละ deck นี้ถึงแม้ว่ามันก็จะเป็น hard counter ของ deck แล้วนะแต่ยังไปได้ยังไหวโดนชางชีก็ยังแบบเรายังไปเติมพลังอีกสองเลนให้ใหญ่ๆได้นะถ้าถ้าถ้าเราแบบบิวมาดีจริงๆเจอกับเบอร์ผมชอบมากนะแล้วผมโดนบ่อยไงในโหมด Conquest อะผมไม่สามารถหยุดพลังของมันอยู่ไอ้ deck เนี้ย deck นี้มันบ้าไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยช่วยให้ตัวของเดทลงฟรีผมครับชนะไปเลยถ้าเดทขึ้นมาคือเราเดทเราลงฟรีนะครับเทิร์นหน้าผมบาร์กี้บาร์นส์บวกยอนดูได้แล้วก็จัดการคาเนตต่อด้วยวีนอมเนี่ยเห็นไหมอย่างกระเสกโลโซยังไงดีวะผมก็อยากเล่นตรงนี้นะอยากนะเล่นได้แหละคาเนตแบบสุ่มไปไม่เสียหาย discard ที่เสียมอร์เบียสไป discard ที่เสียแดคิวล่าไป <laughs> ผมว่าเขาหมดเขาหมดความเป็น discard แล้วหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์จะเป็นผู้เล่น discard ทันทีเมื่อเสียสองตัวนี้ไปเสียใจด้วยคุณเสียสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้แต่ discard ไม่น่ามีชางชีนะครับโอ้ดิสเฮล่าอีกโอ้โหโมล็อกอีกคีย์ทั้งนั้นหลักทั้งนั้น <laughs> เป็นผมผมก็ไม่อยู่ โอเคเขาเล่นเป็น deck discard ที่มีสอง win con นะครับ ก็ถือว่าเป็น deck deck ดีในระดับแบบ B tier ของ Conquest เลย สามารถตบ deck แบบพวกล็อกจอ Evo ได้ในบางครั้ง ตอนนี้เราก็ เราก็เราก็กินขาดเหมือนเดิม ผมว่าจะนับเลยก็ได้ตอนนี้ ผมรู้ว่าเขาเป็น deck อะไรแล้วเขาหยุดผมไม่อยู่แล้วนะครับ รู้ว่าเขาไม่มีชางชีเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละสัญญาณความโหดของ deck เราก็ได้ไล่ลำเพราะเราแบบเซเบอร์ทูธเซเบอร์ทูธวูเบอรีนเงี้ยทำอะไรเราไม่ได้ครับ ปีศาจเกิน ก็คืออย่าให้อย่าให้ผมรู้ว่าคุณมีอะไร ถ้าผมรู้แล้ว คุณแตกทันทีกำลังคิดว่าจะวูฟไอตัวของคาเนตก่อน ทิ้งโดนเฮล่าอีกอะนางสารก็ยังติดประมาทไปได้นะครับ ก็อาจจะมีตัวที่ดีกว่าที่เราคิด อ่า ผมจะทำลายด้วยคาเนตก่อน ในกรณีที่วูล์ฟเวอรีนมันวิ่งมาทางขวา เราจะได้ทำลายด้วยเดดล็อกซ้ำอีกทีหนึ่งมันหยุดไม่อยู่จริงๆนะ โอ้โห โน หยุดตัวเอง อาร์คเบลด อโปคาลิฟ อโปคาลิฟ โอ้ my god เราเอาการ์ดฟรีด้วยดีกว่า ความ โอ พี ของ deck ทำลายทุกคนแดกคิวล่าอีกแล้วสอยไปเนี่ยจะทิ้งการ์ดอะไรหนาว <laughs> จะทิ้งการ์ดอะไรเยอะแยะโอ้โห มันใหญ่เลยวะอโปคาลิปมันยี่สิบสี่อ่ะ ยี่สิบแปด สามสิบสองโอเค ไม่ยากนะครับ เคสแบบนี้ เจอมาเยอะ กระจายพลัง ทุกครั้งที่ผมทำ ผมก็ทำนี้ตลอด ถูกไหมทำลายทำลายออกสองเลน โอเคตรงนี้โอเค ทางขวานี้พลังแปดจบ งับเขาให้ แล้วก็เดือนน่าจะอีกสองเดือนข้างหน้านะครับ meta มันจะเป็น meta ของ
Enough said, bub.
deck ทำลายด้วยนะ เดือนสิงหา ฝึกเล่นไว้ก่อนก็ดีนะ deck นี้เก่ง เก่งตอนที่คนมันไม่แก้กันอ่ะมันมันมันไม่มีใครแก้เลยเราก็ เราก็ไหลอะครับ deck เนี้ย combo สนุกอะเพลิดเพลินอะ <laughs> แล้วก็ชนะ deck Electro Ram ด้วยนะครับ เพราะว่า deck Electro Ram ถ้าถ้าจบของเขาอ่ะมันคือไม่เล่น Odin Leader Odin Doom อีกท่าหนึ่งก็คือท่า Anim Solar Black Panther ซึ่งท่า Anim Solar Black Panther เนี่ยมันจะเข้าทางเรา ถ้า Anim Leader เราก็เพย์เราได้เหมือนกัน อู้ ผมอยากไปกินที่อื่นก่อน กินเลยก็ได้ ผมก่อน snap ผมต้องดูว่าเขาแบบ เขาเอาเรื่องแค่ไหน ว้าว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  เอาเลยปะ
Enough said, bub.
ผมว่าผมรีบกินเกินไปวะน่ากินกลางอีกรอบนึง รู้สึกพลาด รู้สึกพลาดอย่างแรง แต่ไม่เป็นไรเรา เราลดคอร์สเดทได้เรื่อยๆ ตัวนี้ลงไม่ได้ แต่ก็จะลง ไม่มีอะไรที่ลงไม่ได้สำหรับผม แค่นี้พอ เราต้องโจทย์ได้โนไม่ก็อานิมโซล่านะครับ ถ้าปิดเรา คู่ ช่วยไปตายอีกรอบนึง อ่ะ เดี๋ยวหลอกตายด้วย ตายซ้ำตายซ้อน ตายจะได้แบบสตัดของตัวของโนจะใหญ่ขึ้น เขาไม่อยู่นะ ไม่มีการ์ดแก้ก็ ก็ทำอะไรผมไม่ได้ เสียเฮล่าอยู่เหมือนกัน แต่โนอ่ะ you know baby ลืม snap มัวแต่ดีใจนะครับ โอ้ นี่แหละ นี่แหละทุกท่าน location ช่วยเรื่อง energy location แบบนี้มันทำให้ผมฟิน location แบบแบบดีมาก support เรา แล้วก็ location อย่างพวกแบบ โคนิ่งวัดอะไรเงี้ยครับ ก็จะช่วยผมได้เยอะ โอเค เกือบไป แอคิล่า ผมก็ยังกลัวเขาอยู่เหมือนเดิม เรามีโนกับเดท เดทก่อน เดทกลางได้ เอ้ย เดทซ้ายได้ เก็บไว้ค่อยทำลาย ไม่มีอะไรเลยวะ มือ My hand so bad ครับ ประมาณนี้ได้ปะส่งวูล์ฟเวอรีนให้เขาไป ผมว่าแผนของผมคืออย่างนี้ เทิร์นสุดท้ายเนี่ยส่งอันนี้อันนี้ให้เขา ส่งฮอนคู เขาจะได้มีตัวที่แดคิล่าจะต้องทิ้งเยอะขึ้น ถ้าเขาไม่เล่นโมด็อกนะ กลายเป็นว่าส่งการ์ดไปให้เขาเพิ่มพลังโมเบียสซะงั้น โอ้โห แล้วส่งวูล์ฟเวอรีนไปให้เขา เฮ้ย แต่เลนเต็ม เรียนเต็มนี่ สิบแปดโหยไม่ไหวว่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะยอมทิ้งการหรือเปล่า ผมว่าเขาน่าจะเล่น ชาเวส เล่นคิดตันด้วยโอ้โหแต่มันทิ้งแม่น แต่น่าจะได้อยู่ เด็กทำลาย จ้องจะทำลายคุณ แล้วก็สุดท้ายนะครับ battle ที่สามกับ deck ทำลาย deck ทำลายแบบทำลายเฉยๆทำลายแบบปกติ ไม่รู้จะปกติ ไม่ไม่มีเวอร์ชันที่ปกติไปกว่านี้ละ <laughs> มันโคตรธรรมดาเลยอะ deck เนี้ย ผมเล่นผมก็ตกใจนะ ไม่คิดว่ามันจะแบบ เออไม่คิดว่ามันจะดี แต่ตอนเจอใน rank อะตอนเจอใน rank ตอนเจอใน Conquest อะก็สัมผัสได้นะครับ ว่าพอมันไม่มีใครมา แก้ ไม่มีใครอยากจะมาแก้ทางมันอะ มันก็จะ โอ พี ขึ้นมาได้ โอ้ผมไม่ชอบสิ่งนี้ อู้ มีคิดดี้พายด้วยผมว่าผมเจอ deck ตึงว่ะ คิดดี้พาย Daredevil MSK หรือเปล่า MSK Strategy หรือเปล่า มีการเป็นไปได้สูง แต่เรามีแซนแมนไง ผมต้องหลอกกิน หลอกกินแปดคิวเขาให้ได้เห็นปะ ถ้าเขาเล่น deck อย่างที่ผมคิดจริงๆนะ เพราะ deck นี้มีทั้งวอลคิรี่มีทั้งชางชีนะครับ โอเคครับคล้าย ครับคล้าย ลงไปเลยทื่อๆที่ Danger Room <laughs> Sabretooth ถูกใจ Danger Room ผมจะไม่ไหวเอาคนนี้วะ มัน MSK Valkyrie อ่ะ เอือโดนทำลาย เอ้า โดนทำลายเหมือนกัน ไม่รอดอ่ะดิ ผมว่าวูฟไม่ค่อยเหมาะละ เขาเตรียมจะล็อกเว้ย แผนของเขานะ ผมไม่ค่อยอยากให้เขาล็อกเท่าไหร่ ถ้าล็อกนี่เราแย่ เขาล็อกกลางไม่ได้ถ้าทำอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้ perfect ไม่มี play ไหน perfect ไปกว่านี้ เขาย้ายล็อกเจฟได้ถ้าผมทำงี้ ไม่เป็นไรย้ายล็อกเจฟก็เชิญ turn หน้าผมจั่วได้ชาเวส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแย่มาก ล็อกกลางโอเค ล็อกกลางเป็น choice ที่ดีที่สุดของเขา แล้วก็สุดท้ายนะครับมันก็วัดกันแค่ตรงนี้แต่จริงๆเขาดูดีกว่าเยอะมาก แต่ผมกำลังคิดว่าเขาไม่กล้ามาขวาเอ้ยเขาเขาไม่กล้าเขาไม่น่ามาขวานะเขาน่าจะมาซ้ายแล้วเราเปิดก่อนไงความซวยมันคือตรงนี้แหละ เราเปิดก่อนเราก็จะโดนเจฟวอลคิรี ถ้าผมทำอย่างนี้มันคือเก้าเท่ากันไม่ไม่เท่าเขามีนินจา ยังไงเขาน่าจะได้เปรียบเอา คิดนานไปหน่อย ขอโทษได้ปะล่ะ <laughs> คิดนานแล้วมันกดดันไง โอ้ลืมลงโอ้ ปวดหัว อยากเคกอารมณ์ตัวเองนะเมื่อกี้ แต่ไปกดจบ turn ก่อน อย่างนี้โอเคอยู่นะ แต่การที่เรามี unit ไม่เยอะเนี่ย เราจะโดน จัดการได้ อันนี้หนึ่ง อันนี้ turn ถัดมาใช่ไหมครับแล้ว turn ที่สี่เราเล่นท่านี้ท่านี้ โอเคเลยโอเคเลยอย่างเงี้ย ได้เวลา snap เพราะว่ามันมี Sinister London แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่ เออ มันต้องเสี่ยงอะชีวิตอะ ถ้าเราอยู่กับความกลัวเราก็คง ไม่ได้ move on ไปไหน เนบิวล่าก็มา ผมเช็คให้ได้มากที่สุดแล้วกันว่า บนมือเขานั้นมีอะไรบ้าง ใน deck ของเขายังเหลืออะไรบ้างนะครับ เราจะได้ตัดสินใจได้ถูก ว่าเราควรจะต้อง play around สิ่งใด Come on man play something come on เขาน่าจะคิดหนักอยู่ คือยังไงอะ pattern เดิมของเขาคือการรอล็อกด้วย Pro X กับ Spider-Man นะครับ แล้ว turn ห้าเนี่ยผมต้องจัดหนักจัดเต็ม Venom ไปเลย แต่มันจะไม่ทัน ผมว่าเขาไม่ทัน tempo deck ทำลายหรอก deck ทำลายมัน เนี่ย ดูดิ มาถึง turn นี้บอร์ดผมก็ปีศาจจะไม่รู้จะปีศาจยังไงละ คิตตี้พลายสไปเดอร์แมนตามคาด แสดงว่าในมือยังมีอยู่ วอลคิลี่กับอีกตัวหนึ่งยังไม่ออกนะครับ Professor X โอ้โห ด้วยบอร์ดนี้เนี่ย เขาจะล็อกเราไม่ได้นะครับ แต่เขาจะวอลคิลี่เราได้ สิ่งที่ผมควรทำ เขาล็อกไม่ได้ในเมื่อเขาล็อกไม่ได้ เขาจะทำอะไรได้อีกวะ แต่สุดท้ายผมพายุผมกระหน่ำอยู่แล้ว แต่ต้องตั้งคำถามนะครับว่าเขาจะทำอะไรได้อีก เขาเตรียมวอลคิลี่แน่นอน ลายเขาเต็ม เราควรทำอะไร เราหลบแอบหลบวอลคิลี่ได้แต่ก็หลบได้ไม่หมด ผมไม่ทำอะไรเลย แค่นั้นนะครับ เป็น เป็น best play ของผม ผมอยากให้เขาทำอะไรสักอย่างก่อน แล้วผมค่อยตัดสินใจว่าผมจะทำอะไร ดูย้อนแย้งไหม <laughs> ขอดูก่อน เอาเลย เต็มที่จะทำสิ่งใด โอเค ชิบหายแล้ว <laughs> เขามีวิธีการ ผมนำเขาอยู่เยอะนะ โอเคเดี๋ยวมานะถ้าเป็นอย่างเคสอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นเรื่องของพลังรวมละ ที่เรามากกว่าเขา ถึงแม้เขาจะล็อกเรา พลังรวมเรายังมากกว่าอยู่ประมาณ หนึ่งบวกสี่บวกห้า power เขาบวกอีกสอง พลังรวมเรามากกว่าสามนะครับ ต่อให้เขาขยับเจฟ ขยับขยับเขาก็ยังแพ้อยู่ นิ่ง สุดนิ่ง ไม่มีใครนิ่งกว่าผมละ <laughs> ผมนิ่งไง อืม ยังนิ่งอยู่ คิด บักบอย บักบอย บักบอยจะมา <laughs> อีพิเกม เออ เด็กทำลายนะครับ เด็กทำลายจ้องจะทำร้ายคุณ เย่ Infinity Ticket ใบแรกของ ไอ ดี นี้ด้วยเด็กทำลายนะ แต่ผมว่าน่าจะปั๊มได้อีกสักประมาณ สองถึงห้า ใบ น่าจะได้มา วันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สำหรับเด็กนี้นะ มีแค่ฟูสตีใบเดียวนะที่ใช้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 เพียงแค่โนนะ ราคาประหยัดและถูกมากๆ เหมาะกับมือใหม่ด้วย บาย